อาจารย์รู้จักต้นไม้ต้นนี้ไหมครับ
อืมไม่รู้จัก
อาจารย์ช่วยบอกผมที่ว่าต้นไม้ต้นนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้วแหละ หมดแล้วตายมันยืนต้นตายแล้ว
ต้นไม้ต้นนี้
อืม
ไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีชีวิตแล้วเนาะ
อืม
โอ
ยืน้แบบ ยืนต้นตาย
ยืนตายเลยเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้ยืนตาย มีคำถามไหมครับ
ทำไมมันถึงยืนตาย
โอเคงั้น ตอนนี้ผมก็จะเล่าเรื่องไม้ยืนตายนะครับ
อืม
สำหรับไม้ยืนตายเนี่ยมันมีความหมายยังไงในการ ใช้เคล็ดลับ
อืม
ในยุทธในพิชัยยุทธตำราพิชัยสงครามโดยเฉพาะศาสตร์มนต์ดำ
อืม
ไม้ยืนตายเนี่ยเป็นของที่เขาใช้กัน
อืม
แก้เคล็ด
อืม
ไม้ยืนตายเป็นไม้ที่จะเอาไว้ใช้แก้แก้เคล็ดเลยนะอาจารย์นะ
อืม
เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ
อืม
นะเป็นหนึ่งในมวลสารครับ
อืม
มวลสารที่เอาไว้แก้เคล็ดลับครับ
อืม
ถามว่าไม้ยืนตายตัวนี้เอาไว้แก้อาถรรพ์พวกโดนของได้จริงหรือไม่
อืมอืม
ไม้ยืนตายเอาไว้ใช้สำหรับพวกที่เรียนวิชาอาคมแก่กล้า แล้วรักษาอาคมนั้นไม่ได้ แล้วต่อมาร่างกายนั้นก็ก็ตายไปนะตายไป พอตายไปแล้วก็เผาไม่ไหม้ครับอาจารย์
อืม
เผาไม่ไหม้ เผาไม่ไหม้เพราะว่าร่างกายมันมีนะครับเผาไม่ไหม้ นะครับเผายังไงไม่ไหม้เผายังไงไม่ไหม้ คำว่าไม่ไหม้ในที่นี้หมายถึงมันจะเหลือส่วนตัวไว้นะครับส่วนตัวส่วนท้องไว้ เผายังไงก็ไม่ไหม้ถ่านก็แล้วฟืนก็แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวกันนะครับผมพูดมายืนตายแต่ว่าตอนนี้เราก็จะดูทางเลยครับอาจารย์ท่านอาจารย์ดูทางนี้นะ
อืม อืม
ถ้าอาจารย์เดินตรงๆไม่ก้มได้ไหมครับ
อืม
เหลือยี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์นะ
อืมอืม
ถามทันก็ทันถามไม่ทันก็แล้วเลยนะอ่านี่นะ ถ้าไม่ก้มได้ไหมครับ
ไม่ได้นะไม่ได้
<laughs> ก็ต้องเดินออกมาสมมติว่าทางมันมีแค่นี้ถ้าอาจารย์จะเดินตามทางที่เขาทำจริงๆนะครับอ่าถอยอีกนิดนึงนะครับ อาจารย์ต้องก้มจริงไหมครับ
ใช่ใช่
ยืนไม่ได้หรอครับจริงไหมครับ
อ่าไม่ได้
เนี่ย เนี่ยผมต้องเอากล้องอย่างเงี้ยแหละครับวางจริงไหมครับ
อืม
นะตามเลยไม่ต้องก้มเนาะ อาจารย์คิดว่าไม้ต้นนี้เนี่ยยืนตายไหมครับ
อืม ไม่น่าจะยืนตายนะน่าจะเป็นราก
นี้
อืม
อืม แล้วก็อาจารย์ก็ ท่องชื่อนี้ได้หรือยังครับ
นะรกฟ้า
ชื่อลกฟ้าแล้วชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
เชือก
ต้นเชือกนะครับต้นเชือกอืมต้นเชือกลกฟ้าหรือต้นเชือกเนาะ
อ่า
โอเคใช่หรือเปล่าครับที่เมื่อคืนนี้อาจารย์นิมิตเรื่องนี้ครับ
อืม
ใช่ไหมที่ที่ของทนายใช่ไหม
อ่าใช่
อืม จำได้ไหมครับว่าเราเคยไปนั่งอยู่ที่หัวทนายในสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสอง
อ่ะอืมอืม
ตอนกลางคืน
สิบเอ็ด
เอ็ดค่ำเดือนสิบสอง หลังจากนั้นพอวันที่ลอตเตอรี่ออกหวยออกสองหนึ่ง
เออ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 
สองสองหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อืม ผมพูดเรื่องหวยแล้วผมพูดเรื่องอะไรครับผมพูดเรื่องตัวเลขสัมพันธ์
อ่าด้วยสัมพันธ์
ผมใช้คำว่าบุญสัมพันธ์ และผมใช้การเอาตัวเลขเป็นตัววัดบุญสัมพันธ์
อืม
ว่า บุญสัมพันธ์กันนี่เขาใช้อะไรวัด
อืม
จริงไหมครับมันคือตัวเลขจริงไหมครับ
ใช่
อาจารย์อยากจะถามตัวเลข อะไรครับถามเลยครับ
<clears throat>
ตัวที่หนึ่งครับ
ตัวที่หนึ่ง มัน มันเจ็ดอยู่แล้ว
เจ็ด
อืม
ใช่ไหมอาจารย์อยากรู้ว่าเลขเจ็ดเนี่ย
คืออะไร
คืออะไรใช่ไหมครับ
อืม
โอเคได้ เลขเจ็ด คืออะไร
อืม
เลขเจ็ดนับที่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
เจ็ดนี้ ภาษาบาลีภาษามคธเรียกว่า สัตตะ
อืมสัตตะ
สัตตะ ใช่ไหมครับที่ผมสร้างมหาจักรพรรดิผมใช้สัตตะ
อืม
รัตนะ
ใช่
พุทธังสัตตะรัตนะมหาปกาลังสารนังคฉามิ
อืม
ธัมมังสัตตะรัตนะมหาปกาลังสารนังคฉามิสังฆังสัตตะรัตนะมหาปกาลังสารนังคฉามิ
อืม
อาจารย์ผมส่งรูปมาที่ตรงนี้ปั๊บ ท่านว่าต้นพวกนี้นะ เกิดความหนาแน่นอยู่มีที่หนึ่งที่ท่านจะเห็นเยอะ
เกิน อ่าอ่าตรงนั้นตรงกลาง
ชะโนดจริงไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้นอย่างนี้นะใช่ไหมท่านสีหานาโค เมืองชะโนดมีต้นอย่างนี้เยอะใช่ไหมอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคกันจะมีต้นอย่างนี้เยอะ พญานาคที่ต้องใช้เลขเจ็ดคือพญานาคตระกูลอะไร
อืม
สุวรรณนาคราช
อืม
พญานาคสีทอง คลิบครีบเกล็ดอ่าเป็นสีไฟเป็นสีแดง
อืม
ครีบเกล็ดของท่านสีทองนั้นเวลาหลุดลงไปก็จะเป็น ไฟครับ และพญานาคสีที่เป็นสัตตะเนี่ยพระสัตตนาคนะสัตตนาคราช นาคราชเจ็ดสีนี้เป็นนาคราชที่เฝ้าอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าองค์แสน ที่หนองหานครับ และใช่เมืองหนองหานนั้นเกิดเป็นเมืองได้เพราะแผ่นดินมันยุบลงไปนะ
อืม อืม
นี่เป็นนิทานแต่เป็นนิทานที่เล่าประจำเมืองเขา พูดถึงผาแดงนางไอ่และพังคี ใช่ครับสัตตนาคราช เป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างเมืองหนองหานให้เป็นนามอยู่ทุกวันนี้ มีเกาะหนึ่งเรียกว่าเกาะแม่ไม้ครับดอนแม่ไม้
อืม
ท่านรู้ไหมว่าท่านไปมุดน้ำที่ดอนแม่ไม้กับผมมา อุ้มพระพิฆเนศมุดน้ำที่ดอนแม่ไม้มา
อืมอืม
<laughs> โอเคครับเลขเจ็ดหมายถึงนาคราชครับ
อืม
นาคราชที่มีฤทธิ์มากถูกต้องถ้าหากใครใช้เลขเจ็ด อ่าเป็นโชคเมื่อไหร่ เมื่อมีโชคกับเลขเจ็ดคุณจะต้องนึกถึงเลยคือสัตตนาคราช สัตตนาคราชแรงไม่แรงท่านนึกถึงโป๊ะที่มันล่ม ที่มุกดาหารนะครับ
อืม
เมื่อสิบแปดปีที่แล้ว นั่นคือสัตตนาคราชแหละครับ นาคราชเจ็ดเศียรนั้นหากมีการลบหลู่ จะให้รู้ว่านาคราชเจ็ดเศียรนั้น ยิ่งกว่าขีปนาวุธ ย้ำอีกครั้งนะครับ พากันพูดเรื่องนิวเคลียร์ยิ่งใหญ่ใช่ไหม ช่วยบอกหน่อยที่หนองหาน มีพื้นที่ สี่ถึงห้าพัน ไร่ นะครับมีเกาะทั้งหมดห้าสิบสองเกาะ
อืม
อยู่ในนั้น ใช้เวลายุบเป็นที่หนองหาน สี่ถึงห้าพัน ไร่เพียงไม่ถึงห้านาที <laughs> ก็ต้องดูว่าโอ้ฤทธิ์ของอ่าสัตตนาคราชเนี่ย มันแรงใกล้ๆกับปรมาณูเลยหรือเปล่า ท่านช่วยเอาทรายหรือเอาดินทั้งหลายไปไปถมร่างงูยักษ์เอาไว้ ปกไว้เฉยๆนะเอาทรายปกไว้เลยนะ งูตัวนั้นนี่ไม่ไม่ขยับมานานก็เลยคิดว่าตายแล้วก็เลยเอาทรายไปถมไว้ ปรากฏว่างูตัวนั้นตื่นขึ้นมาและบิดร่างกายท่านคิดว่าทรายพวกนั้นจะไปไหนครับ
อืม
เจ็ดที่ท่านพูดถึงผมให้ความหมายในป่านี้ว่า สัตตนาคราชครับสัตตนาคราชเป็นนาคราชที่มีแก้วสารพัดนึกและเป็นพระเดชครับ นั่นคือที่มาของการบวงสรวง อานาคีนาคา และถ้าหากใครไม่บวงสรวง ตัวนี้ปัญหาใหญ่ครับ เพราะว่านาคราชนั้นถ้าอยากจะร่ำจะรวยต้องบวงสรวง โดยเฉพาะส่วนของอ่าพญาที่เป็นสัตตนาคราช เพราะว่าเกตตกที่ไหนมันจะเกิดหายนะที่นั่น อันนี้เป็นเรื่องเล่าและเป็นความเชื่อแต่ควรจะเชื่อนะครับไม่ควรลบหลู่เชื่อผมเถอะ <laughs> โอเค อ่ะ
อันนี้เออเนี่ยพัน
อ่า
สองผมอยากรู้ว่ามันพันเนี่ย คู่กันเนี่ยสอง
เอ่ อต้นไม้สองต้นนี้
มันพันคู่กัน
มันพันกันเหมือนกับงูขึ้นต้นไม้จริงไหมครับ
อืม อืมอืมอืมสอง
อืม
ความหมายของผมเนี่ยเนี่ยเลขสอง
ต้นไม้ต้นนี้มีอยู่สองสายพันธุ์ครับ
อืมอืม สองความหมายของสอง
สองสายพันธุ์แต่มันท่านเคยเห็นต้นไม้ที่พันกันแบบงูเลื้อยเนี่ยมั้งไหมครับ โอ้แม่เจ้า โอ้ต้นไม้นี่พันกันยังกับงูเลื้อยมีรากอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมแต่ท่านคิดว่ารากมาจากไหนครับ เห็นไหมครับแปลว่าไม้นี่เลื้อยมาจากไหนครับ เอาล่ะ ผมกำลังพูดถึงต้นเชือกต้นนั้นอยู่
อ่า
จะเห็นว่าแม้แต่กอไผ่ต้นชนิดนี้ก็ยังพันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เรากำลังยืนอยู่เมืองนาคราชหรือเปล่าครับ
อืม
เมืองบาดาล ที่เขาใช้แท่นศิลา เป็นประตูเข้า
อืม
แปลว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นคือทางเข้าเมืองเขาสิครับ อันนี้คือเลขสองใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เจ็ดแล้วก็
สอง
สองโอเคต่อครับสองคืออะไรอาจารย์
ฮะ
สองถ้าหมอดูหมอดูจะบอกว่าสองคือ ความวุ่นวายเกี่ยวกับคดีความต่างๆถ้าหมอดูนะครับ
อืม อืม
แต่โอเคแบตเตอรี่เหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าตามนั้นนะครับ
ครับ
สองคือความวุ่นวายคือคดีความแปลว่าเลขสองนี้อีกครั้งนะครับถ้าท่านมีโชคกับเลขเจ็ด ท่านต้องนึกถึงนาคราชนะครับ ถ้าท่านมีโชคกับเลขสอง ท่านรีบทำการใหญ่อย่างหนึ่ง คือต้องทำบุญหรือเสียสละทรัพย์ทันที ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นทุกขลาภครับ
อืม
อ่าถ้าท่านถ้าท่านมีโชคกับเลขเจ็ด ให้รีบ อ่า ลำลึกนึกถึงนาคราชหรืออะไรก็จะทำบุญนะครับแต่ที่เดินทางกับบุญเพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ยแปลอีกอย่างหนึ่งคือการเคลื่อนที่เดินทางไม่แน่นอน นะครับย้ำอีกครั้งเจ็ดนี่มันไม่ค่อยดีๆเท่าไหร่นะครับมันไม่อยู่กับที่ นะครับมันเดี่ยวด้วยนะครับดังนั้นเจ็ด นึกถึงนาคราชที่นามว่าสุวรรณนาคราช ทรัพย์ท่านจะจะใช้ใช้ประโยชน์ถ้ามีเงินจากนาคราชด้วยเลขเจ็ดนะครับถ้ามีเงินจากนาคราชด้วยเลขสองให้นึกถึงเรื่องเดียวเลยครับ ใช้หนี้ครับ
อืม
ใช้หนี้เลยนะ ท่านต้องรีบใช้หนี้เลยเพราะถ้าหากท่านไม่รีบใช้หนี้ เจ้าหนี้ท่านเหรอครับ จะมา จะมาทำให้ท่านไม่ได้ใช้สักบาท แทนที่ท่านจะใช้แค่หนี้เจอท่านจะเจอปัญหาใหญ่นะครับคือไม่ได้ใช้สักบาทเลยฉะนั้น เจ็ดนึกถึงนาคราชอันนี้ให้บวงสรวงให้ไหว้นะให้ไหว้ไปทำบุญวัดไหนที่ไหนก็ได้เกี่ยวกับนาคราชนะครับถ้าเจ็ดนะครับถ้าสองเมื่อไหร่ให้นึกถึง เจ้าหนี้
อืม
อ่าเจ้าหนี้ครับอ่ะตัวที่สามครับ
เลขห้า
ห้า
ห้า
โอ้โหเลขห้าเป็นเลขที่อยู่ตรงกลางครับอาจารย์ เยอะไหมท่าน
อืม
ท่านสีหนาโคเยอะไหม ท่านไปชะโนดมาเนี่ย <laughs> คนที่ไปชะโนดต้องรู้สิ ว่าถ้าเห็นต้นอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
นะครับในท้องคุ้งนี้นะครับ อย่าลืมนะเขาทำสะพานนะใส่
อืม
ตรงนี้เดิมทีเป็นน้ำครับอาจารย์
อืม
น้ำทั้งนั้นแหละเขาเรียกว่าป่าชื้น ที่เรายืนอยู่นี่เขาเรียกว่าป่าดูนลำพันครับ ท่านชี้ตำแหน่งของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ผมดูอีกครั้ง
นี่ไงต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นนั้น
ต้นมะพร้าวถูกไหมครับต้นมะพร้าวต้นนั้น
ต้นต้นสอง
เรายืนอยู่ถูกต้องครับที่นี่เป็นเมืองบาดาล นะครับ เอาล่ะ เจ็ด เป็นสัตนาคเรารู้ทันทีว่านี่คือเมืองบาดาลพญานาคมีนามว่าในตระกูลสัตนาคราช มีฤทธิ์มาก ย้ำอีกครั้ง นาคราชเจ็ดเสียนนาคราชที่มีสีมีเกล็ดเป็นสีทองเกล็ดสีทองนั้นคือไฟนะอาจารย์
อืม
อย่าไปล้อเล่นกับเขา นะ สกลนครเมืองหนองหานกลายเป็นทะเลสาบเพราะเขา
อืม
<laughs> อย่าเล่นกับเขา บวงสรวงได้บวงสรวงไหว้ได้ไหว้นะครับ โอเคนะครับและถามว่าแล้วสัตตนาคราชมีส่วนกับบั้งไฟพญานาคไหมท่าน
อืม น่าจะมี
มีโอเคแต่นี่ตัวที่สามท่านถามผมว่าห้าคืออะไร ห้าคือตระกูลครับ
อืม
นั่นหมายถึงเราพูดถึงปู่ปัญจนาคครับ
อืม
แปลว่าที่นี่มีนาคราชอยู่สองตระกูลจริงไหมครับ สัตตนาคราชนั้นถือว่าเป็นตระกูลขุนนางที่ใกล้ชิดพระองค์ นะครับสัตตนาคราชใช้พระเดชได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวใคร ส่วนนาคราชตระกูลศรีนาโค เป็นตระกูลเดียวกับปู่ปัญจนาคครับ เราเรียกท่านศรีนาโคนั้นว่าศรีหนาโคนรนาถครับ ทหารนะครับ ท่านคิดว่าทหารเขาพูดเยอะไหมครับ
อืม ไม่เยอะ
ล้อเล่นกับทหารได้ไหมครับ
อืม
ถ้าจะเกิดนิวเคลียร์ปรมาณูนี่ต้องทหารใช่ไหมครับยิง ท่านว่าจริงไหมครับ
จริง
ฉะนั้นตระกูลศรีนาโคเป็นทหารแต่ตระกูลสัตนาคราชเป็นขุนนางใกล้อธิบดีใกล้มหากษัตริย์ เป็นมหาดเล็กเป็นอะไรทุกอย่างอยู่ใกล้เป็นทหารเสือถ้าทหารก็ทหารเสือองครักษ์ <laughs> ใครรวยกว่ากันท่าน
อืม
ใครรวยกว่ากันท่านศรีหานาโค <laughs> ทหารมหาดเล็กกับทหาร ทหารราบอย่างเราเนี่ยแบกปืนใหญ่นะพอทหารแบกปืน <laughs> เอาล่ะครับต้นต้นนี้เนี่ยถ้าท่านเห็นเป็นยืนต้นนี้ท่านจะเรียกว่าต้นอะไรครับ อีกสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมจบตามตามโทรศัพท์เลยนะ ถ้ายืนอยู่สูงสูงอันนี้ท่านมองว่าเป็นต้นอะไรครับ อ่ะดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อยต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับเนี่ยท่านสีหานาโคต้นอะไร ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย อย่าคิดสิเขาเขียนป้ายไว้อยู่เชื่อเขาบ้างมันมีป้ายอยู่ผมก็บอกแล้วว่าถ้าเชื่อเขาน่ะก็อย่าไปคิดอ่านครับ
เกต
ต้นอะไรครับ ต้นเกตลำเจียกใช่ไหมครับ
เกตลำเจียกเออ
เอาต้นลำเจียก
ดอกเกียดดอกเกตดอกเกต
อ่าดอกเกตเนาะ
เกต
โอเคถ้าท่านไม่มีป้ายอยู่ท่านเห็นต้นอย่างนี้ท่านคิดว่าเป็นอะไรครับ อ่ะผมถามจะถอยไปทางนู้นก่อนครับอ่าท่านคิดว่าเป็นอะไร ถ้าท่านไม่ถ้าท่านเห็นตอนกลางคืน
อืมโอ้
ถ้าท่านเห็นตอนกลางคืนท่านคิดว่าเป็นอะไรครับ
อืม เป็นอะไรที่มัน
เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นที่มันแฝงพังพานอยู่นะ
เป็นอะไรที่แผ่พังพานอยู่ใช่ไหม
เออ <laughs> ก็มันดูมันเหมือนมันเกต อ่า
ท่านช่วยมองจากต้นนี้ไปหาต้นมะพร้าวที่เป็นตำแหน่งบ่อน้ำทิพย์อีกทีสิครับ
อ่าอ่า อ่า
ตรงกันไหมครับ
ตรงกัน
แปลว่าเจ้าของน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เราจะบอกเจ้าของน้ำว่ายังไงดีครับ เราจะบอกว่า ทุกคำที่เรากล่าวที่นี่ ท่านทั้งหลายได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นนาคราชตระกูลนาคราชสุวรรณนาคราช ปัญจนาคราช หรือนาคาธิบดีท่านใด ๆ ก็ตามแต่ เรามาเยือนท่านด้วยกายภาพ ร่างกายมนุษย์ พวกท่านทั้งหลายย่อมมีค่าแน่ ในบุคคลที่เขาให้ค่า เขาเคารพ แต่ท่านก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมีค่าหรือไม่มีค่าตามสติปัญญาของมนุษย์จริงไหม ผมจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าหากมีโอกาสผมจะพาเดินต่อไปทางนู้น แต่วันนี้ผมจะไม่ไปทางนู้นต่อ ผมจะหยุดแค่นี้แล้วผมจะพากลับ